สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Roblox AssMax นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ Roblox Shindo Life กันอีกครั้งนะครับใน part ที่ เจ็ด วันนี้เราจะมาล่าสัตว์หางกันครับก็อย่างที่รู้ไปนะเราเคยไปล่ารอบก่อนแล้วมันไม่ drop วันนี้เนี่ยเราจะล่าจนกว่ามันจะ drop นะครับมาดูว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่แล้วก็ล่ากี่ตัวนะฮะตอนนี้ขอกินราเมงก่อนแล้วกัน เติมพลังก่อนมาโอเคพร้อมแล้ว เราไปไงเนี่ย วันนี้ผมมากับลิฟอาชูระด้วยนะครับผมจัดไปนำเลยนะผมต้องใช้ท่านี้นี่หว่า เพื่อในการวิ่งเร็วนะครับ เสียงเกมดังไปเปล่าโอ้หลงทางนะ อุ้ยเอาอยู่นี่นี่เองอาจัดไปเอาละครับก็ มาทำการล่าสัตว์หางกันวันนี้เดี๋ยวอัญเชิญเนี่ยอัญเชิญลูกน้องก่อนอิทาจิลุยสายฟ้านี่ก็หนักอยู่นะ ลูกน้องผมก็ไม่ธรรมดานะก็ใช้ได้อยู่นะไม่พอว่ะจะกะแบบอัพมาเต็มแล้วนะแต่ไม่พออ๋อผมลืมเปิดโหมดนี่ว่ะลืมเปิดโหมดเซียนเออถึงว่าทำไมผมดูกากๆยังไม่รู้นะเมื่อกี้มันต้องอย่างนี้สินี่เลยไล่คาถาสาดเข้าไปแบบนี้สาดไม่ยั้งสาดไม่ยั้งเดี๋ยวนะเลือดมันเท่าไหร่เฮ้ยจะครึ่งหลอดแล้วโอเคอยู่ปาบ ครึ่งหลอดหรือยังเอ้ยเลยเร็วก็ผมว่ามันก็ถือว่าง่ายนะถือว่าง่ายอยู่นะสำหรับการฆ่านะครับในครั้งนี้ โอ้โอ้โอ้เออมาพร้อมแล้วจัดไปจากกาเต็มสูบเฮ้ยเรียบร้อยโอ้โหไม่ drop เหรอไม่ drop ไม่ drop เหรอเนี่ยอะไรกันโอ้โห ตัวแรกไม่ drop อย่างนั้นก็ต้องตัวต่อไปนะมันต้องตัวต่อไปนะงี้ มันรอกี่นาทีเนี่ยโอ้ห้านาทีประมาณกี่ตัวถึงจะ drop แล้วแต่ดวงโอ้ยที่ผายก็ได้เอาอย่างงั้นก็ได้งั้นมารอตัวต่อไปกันรอยาวๆไปนะอย่างนี้อ่ะเฮ้ยโอ้โหมาแล้วเหรอจัดไปลุยครั้งหนึ่งนะครับรอบนี้ตัวที่สองแล้วอย่าได้รอช้าพัฒนาการแห่งไม้ฟับปาบ ปาบ ปาบและก็ปาบโอ้โหอิทาจิลุยนะอิทาจิลุยสายฟ้าดำครับ Black Lightning ปุ้ม จับไว้แล้วใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ เรียบร้อยครับผมนะไม้ดับตัวที่สองไม่ drop อะไรไม่ drop อีกแล้วโอ้โห ไปไง รวมๆก็รอสิบนาทีแล้วเนี่ยอีกห้านาทีอย่างนี้ต้องรอเวลาไหมถ้าไปตามเวลาคือถ้าตีตายมัน drop ชัวร์ๆเนี่ยเอออย่างนี้เสียเวลาพี่ว่าไปล่าตามเวลาดีกว่าอ๋อแต่มันไม่เกิดบางเซิร์ฟมันไม่เกิดใช่ไหมงั้นต้องรอตอนหกโมงสิบนาทีนะมันมันเกิดชัวร์ใช่ไหมหรือหรือว่าถ้าเซิร์ฟนี้มันไม่เกิดเราก็ย้ายเซิร์ฟไปเรื่อยอย่างนี้ใช่ไหมสมมุติว่าเราย้ายเซิร์ฟไปแล้วมันมันไม่ได้ล็อกไว้ที่เนี่ยมันไปล็อกไว้ที่ด่านอื่นอย่างเงี้ยเราจะไปเราจะไปด่านอื่นในเซิร์ฟนั้นได้ไหมอ้าวทำไงอ่ะวิ่งไปเหรอว่ามันจะมันจะไม่หลุดออกเซิร์ฟเหรอถ้าว่าใช่ไงมันจะหลุดไปเซิร์ฟอื่นไงแต่ถ้าพอเข้าเซิร์ฟวีมันก็จะไปอยู่ map เดิมอ่ะ map ที่ล็อกไว้อ่ะใช่ไหมนั่นไงมันก็ไม่ได้ดิอ๋อโอเค งั้นเดี๋ยวหกโมงสิบนาทีนี่อีกกี่นาทีเนี่ยอีกยี่สิบนาทีใช่ปะจัดไปเลยเราต้องไปเข้าเซิร์ฟแต่ถ้ามันไม่เกิดนี่คือยังไงถ้ามันไม่เกิดก็ไม่ได้ใช่ไหมตอนหกโมงสิบนาทีเนี่ยโอ้ก็ถ้ามันไม่เกิดก็อดไปแค่นั้นตีตรงนี้เอาก็ได้มันได้เหมือนกันเหรอและไอ้ตามเวลานี่มัน gen สองหรือเปล่าหรือ gen หนึ่งเหมือนกันตามเวลานี่ gen สองเอ้าอยากได้ gen สองอะดิงี้อ่ะแต่ gen สองมัน drop ชัวร์ใช่ไหมถ้าฆ่าได้เนี่ยใช่ชัวร์โอเคงั้นตีตัวนี้รอไปเรื่อยๆแล้วกัน <laughs> ระหว่างนี้เราค่อยไปหา gen สองถ้าเกิดว่าเซิร์ฟ V ของเองมันไม่เกิดเนี่ยเราก็ไปเซิร์ฟ V เซิร์ฟอื่นได้ไหมเซิร์ฟ V map เก้าหางเนี่ยมีสองเซิร์ฟแล้วมันจะเจอหนึ่งในสองไหมต้องหาเพิ่มนะอย่างงี้เรา re เซิร์ฟได้ใช่ไหมอ๋อโอเคเราก็ re เซิร์ฟไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเกิดอะไรอย่างงี้จัดไปโอ้ยอย่างงี้ก็ได้ชัวร์แล้วดิ bye แล้วตีให้ gen หนึ่งไปก่อนแล้วค่อยไปล่า gen สองตอนหกโมงสิบนาทีวันนี้เรามาเล่นกันในเวลาที่แบบมันเกิดพอดีเลยเนี่ยหกโมงสิบนาทีเป๊ะๆมามามันมาแล้วไอ้ตัวนี้มันต้องเจอเราหน่อยแล้ว Let's go อิทาจิลุยปั๊บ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 ใช้ทุก skill ที่ขวางหน้าโอ้ตายตายยากอยู่เนี่ยอันนี้แค่ gen หนึ่งนะถ้าเจอ gen สองเข้าไปนี่ยากกว่านี้ ป๊าบเฮ้ย ป๊าบ เฮ้ยอืมจะตายแล้วจะตายแล้วนิดเดียวโอ้ตีเอานะแบบสดเรียบร้อยครับไม้ drop ไอ้มาเหรอไปพร้อมหรือเปล่า <laughs> แป๊บนึงนะเออลุยโอ้มันตัดคาถาพี่ว่ะเรียบร้อยไม่ drop นี่เราตีตัวที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยเอามันเลยซี่เอามันเลยซี่เอามันเลยลงหัวตาย drop ไหมไม่ drop เหมือนเดิมอะไรกันไม่ drop มีเวลาอีกห้านาทีทันไหมเนี่ยห้านาทีที่จะฆ่ามันเนี่ยก้าวหางจ๋าพี่มาแล้วอุ้ยโหอยู่ไกลมากเลยอ๋อ teleport ได้เลยหมับเขาให้เฮ้ยเอ้าทำไมมันนอนเงี้ยทำไมมันนอนแอ่งแมงงี้เอาเลยเหรอเฮ้ยจัดเลยสิมันตายหรือยังโอ้โหเลือดอย่างเยอะเราจะฆ่ามันได้ไหมเนี่ยเลือดมันเยอะไปเปล่าอือหือรอยเฮ้ยพี่จะตายว่ะเออโคตรเจ็บเออเล่นซะกูตายโอ้มันนอนทับว่ะมันนอนทับพี่ว่ะเอ้ยไม่เอ้ยหนักหนักโว้ยมันชักจะเกินไปนะพันธนาการพันธนาการไม้เลือดมันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเลือดมันลดบ้างเปล่า <laughs> พันหมื่นแสนล้านเลือดก็เหลือสามล้านเหมือนเดิมนี่คือยันที่เองอัญเชิญมันออกมาเหรออ๋อเองอัญเชิญมันออกมาเหรอเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้นี่มันนอนแล้วมันนอนแล้วมันนอนแล้วเล่นมันเลยมันนอนแล้ว อ่า แตก เฮ้ยนี่ไงเหลือสองล้านเก้าแล้วเหลือสองล้านเก้าแล้วนี่ไงอ้าวแต่เวลาหมดแล้วดิเวลาหมดแล้วแต่แต่เราตีได้เรื่อยๆหรือเปล่าถึงเวลาหมดก็ไม่เป็นไรเพราะเราสปาวมันมาแล้วไงไปไหนอ่ะมานี่ตีเรื่อยๆได้เราสปาวมันมาแล้วเราน่าจะเล่นมันได้เรื่อยๆโหมันฟาดหางด้วยมันนอนเหรอเนี่ยจัดดิฟาดมันเลยเออเออ หายไปไหนแล้วฮะหมดเวลาโอ้โหหมดเวลาไม่ทันสภาพมากันสองคนโอ้โห จบเลยนะถ้าลากลงน้ำมันจะตายเหรออ๋อ ไปไปไปเอาเจนหนึ่งก่อนไปถือว่าทำงานช้าอยู่นะยันระเบิดเอา สับสวนไปสิเออไม่ drop นี่สิบเปอร์เซ็นต์จริงปะเนี่ยเอาจนกว่าจะได้แล้วนะตัวแรกที่เราจับคือเก้าหางปกติมันต้องได้ไปแล้วนะใช่ไหมรอไป โอ้ลืมเปิดโหมดเซียน ลุย ล่วงไม้ drop อะไรกันครับกาเล่นเจนหนึ่งยังได้ยากขนาดนี้นะเอ๊ะนอนยังไงอ่ะ โอ้โหนอนรอ <laughs> นอนรอก้าวหางเกิดมันสดเกินไป มันก็ไม่เกิดสักทีอือหือชุดเดียวก็เกือบครึ่งหลอดอยู่นะชุดเดียวเกือบครึ่งหลอดอ่ะสุดอยู่โอ้โหกำลังไล่เลย ไม่ drop มันคืออะไรครับไม่ drop เนี่ย มันเป็นยังไงมาหรือยังเอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้พากันนอนรอนะอะไรกันครับสุดยอดเกินไปแล้ว ผู้ที่เฝ้าขยันอดทนเองลองให้พี่เป็นคนฆ่าดูดิ อะไรเลือดมันยังไม่เหลือน้อยเลยเองไปยืนเอาให้เลือดมันโลก่อน ตายซะลุยอิทาจิลุยสั่งอิทาจิลุยเฮ้ย ล่วงไม่ drop อะไรวะเนี่ยไม่ drop ว่ะ โอ้ไม่ drop ซอดแบบซอด นี่เหรอมันคืออะไร รถ <laughs> ซันตาคลอสอะไรวะเนี่ยเอาไว้บินเหรอไหนไหนมันอยู่ในหมวดไหนรถซันตาคลอสอ๋อเนี่ย สองล้านเลยเหรอ เฮ้ยบ้านะเฮ้ยเกินไป โอ้โหมันเกินไปนะอ๋อมันใช้ค่า stamina ถ้าค่า stamina หมดก็บินไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเจ๋งดีว่ะบินสบายดีสุดจัดเลยโอเคครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราต้องพักไว้เพียงเท่านี้นะครับผมรู้สึกว่าจะไม่ได้นะวันนี้แถมถึงได้มามันก็ไม่มีตังค์ที่จะไปเปิดอยู่ดีเพราะว่าผมเอาเงินไปเปิดไอ้รถเวียนซานต้าคลอสไปแล้วตอนนี้นะครับก็ถือว่าดีมากสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้ทำให้ผมสะดวกสบายขึ้นมากเลยมันเดินทางเร็วขึ้นบินได้อะแต่ว่าผมว่ามันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นรถเกวียนซานต้าคลอสผมผมไม่ค่อยชอบนะมันไม่ค่อยเท่แต่ว่ามันสามารถนำมาใช้งานได้สบายเลยโอเคไว้พบใหม่คลิปหน้าครับผมสุเกียรติกูบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมจนจบครับเดี๋ยว part หน้ามามารีเวลกันดีกว่านะครับเดี๋ยวรีเวลรัวๆเลยแล้วกันจะได้แบบโหดกว่านี้